สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง FC เกม Channel นะครับผม วันนี้เราจะมากินเห็ดเข็มทอง ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อมห่อผักนะครับ ก่อนที่จะไปกินนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับ แฟนเพจอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เลยครับ โอเคนะครับผม อ่าคำแรกครับให้ FC ทุกคน อืม อืม อุ้ยอ่ะอืมอืมอืมแซ่บแซ่บครับ จิ้มซีฟู้ดด้วย ผักแอมอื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 มใครที่อยากรู้วิธีทำนะครับ ไปดูเลยดีกว่า ไป เป็นไงครับ ไปดูไปแล้วเป็นไงบ้าง <laughs> เนี่ยอันนี้ก็มั่วนะ ไม่รู้อะ อืม เป็นมื้อที่ไม่อ้วน <laughs> วันนี้ถ่ายคนเดียวครับ ทีมไอ้ลูกน้องไปโรงเรียน โอ้โหแซ่บ คำไม่ใหญ่ อืม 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 ใครที่ลดความอ้วนอยู่นะ ลองทำดูได้ เมนูนี้ อืม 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 เขาเรียกอะไรนะ เห็ดเข็ม เห็ดเข็มทองห่อผัก ถือว่าโอเคเลย นะครับ ครับตีทุกคน โอ้เผ็ดโอ้ย นะครับ อืม ร้อนด้วย อืม อืม น้ำบ่อยมาก มันเหนียวอะ อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจนะครับตรงนี้ เต็มเกมชาแนล ก็โอเคครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ